แม่นบ่อนเสียบลูก หึ ต่อตู้ก็เป็นบ่เจ้านะ ฮะ แม่นสายมันอยู่บ่นั่นลูก มันแม่นสายมันอยู่เจ้าสิเสียบอยู่ไสน่ะ ฮะ เสียบอยู่ไส เสียบไม่ใช่ มันเสียบได้ใช่บ่ลูก ฮะ ไม่ใช่วางเสียบนี่นี่วางเสียบมันนี่ลูกนี่ นี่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  เสียบเข้าไป เห็นบ่หูมันน่ะ หืม เอาอีแม่ลองเสียบให้เบิ่ง นี่นี่นี่แม่ลองเสียบนี่ นี่เสียบเข้าไป เสียบ อืม ป้าตัวลงทุน เอาเสียบ อืมเสียบไปลูก เพ่หมดละของอีพ่อนะ อืมก้มไป เออนะเบิ่งถา อุ้ย แปลงเป็นบ่ลูก ลูกก็แปลงเป็น อืม อีหลาแปลงแปลงเป็นเฉย โอ้อีหลาแม่มันเป็นเฉยได้ อืม ไปต่อต่อเห็นลูกเล็กนะ เช็ดเช็ดก้นเนาะ ออกได้อยู่บ่ลูก ได้บ่ลูก ตกได้ตกได้ จะตกได้ลูก โอ้แม่นบ่วังเสียมันน่ะ ฮะ คือเป็นต่อเป็นไงแท้ บ่ คือหมักแท้อยู่ในนี่นะ ฮะ บ่ ไปใส่บัดนี้ ไปใส่บัดนี้ อีหล่าสิไปใส่ เจ้าสิไปใส่หรอ อีหล่าลิ้นอันอื่นก็ได้บ่ อีหล่าก็มักลิ้นอันนี้ ฮะ บ่ลูกดีเอ้ย โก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 เหยียบไปแล้วบัดนี้ ปอหายได้ ปลาหายจะได้ ปลาหายเด้อจับไปสั่งกันนะ มันเป็นฮอตโตตู้โห มันสิเฉียบพังเพลงเองเลยได้ น้องนอนเด้อลูก พังได้บ่ลูก มันตื่นเห็นอะไร เอ็มตื่นอะไรเอ็มบ่หายเฮาซะบ่ลูก หือ ฮะ เจ้าก็เป็นแท้ลูก มา หือ อีหลาลิ้นอันอื่นก็บ่ได้อีหลาบ่ลิ้นก็จะน่านี่ลูก มักบ่นั่น หือ มักบ่นั่นมักลิ้นแนวนี้นะ หือ ต้องมักลิ้นแนวนี้นะ มันแม่นบ่น่ะลิ้นเจ้าลูก หือ มันแม่นนะลิ้น